สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS สิบแปดจุดสี่ Beta หนึ่ง มาให้ผู้ใช้ที่ลงทะเบียนกันไว้ ทั้งนักพัฒนาและ Public Beta ได้อัปเดตเพื่อทดสอบทดลองกันต่อแล้วครับ โดยหลังจากที่ใช้งานมาอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง สัปดาห์ ผมได้พบฟีเจอร์ใหม่เพิ่มเติมจากเดิมอีกครับ ซึ่งเป็นคุณสมบัติใหม่ที่มีประโยชน์ น่าใช้และชวนให้อัปเดตมาก เราไปชมกันเลยครับ ในแอปโทรศัพท์หัวข้อแป้นตัวเลขสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ สอง ซิม ที่มุมบนซ้าย Apple ได้เพิ่มลูกศรชี้ขึ้นและลง เพื่อให้เราทราบว่าสามารถแตะเพื่อเปิดดูเมนูตัวเลือก ในการเลือกเบอร์โทรศัพท์ที่จะใช้ได้ ว่าเป็นเบอร์หลักหรือเบอร์รอง ในการอัปเดตเป็น iOS สิบแปดจุดสี่ คุณสมบัติค้นหาของฉันหรือ Find My รองรับการทำงานในประเทศเกาหลีใต้แล้วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคุณสมบัตินี้ไม่สามารถใช้งานได้ ตอนนี้สามารถใช้ในการค้นหาผู้คนและสิ่งของได้แล้วครับ ในหน้าจอศูนย์ควบคุม เมื่อเราเพิ่มตัวควบคุม Ambient เราสามารถปรับขนาดการแสดงผลได้ สาม แบบ ระหว่าง ปุ่มวงกลม แบบวงรีแนวนอน หรือแบบรูปสี่เหลี่ยม ชอบแบบไหนเลือกใช้เลือกปรับกันได้ครับ และในโหมดการปรับแต่งนี้ เมื่อเราแตะบนตัวควบคุม Ambient หน้าจอในการเลือก Playlist จะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราแตะเลือกฟังได้ด้วยครับ หรือจะเลือกจากคลังของเราเองก็สามารถทำได้เช่นกัน โดย Ambient แต่ละแบบก็จะมี Playlist ที่ต่างกันไปให้เลือกฟังครับ ในหน้าจอล็อก เมื่อเราแตะบนหน้าจอค้างไว้เพื่อเข้าสู่โหมดการปรับแต่ง เราสามารถลบตัวควบคุมด้านล่าง แล้วเพิ่มใหม่ด้วยการเลือก Ambient Music ที่ต้องการ เพื่อให้เปิดใช้งานได้ง่ายๆจากหน้าจอล็อก และในโหมดการปรับแต่งนี้ เมื่อเราแตะบนตัวควบคุม Ambient หน้าจอในการเลือก Playlist จะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราแตะเลือกฟังได้ด้วยครับ หรือจะเลือกจากคลังของเราเองก็สามารถทำได้เช่นกัน โดย Ambient แต่ละแบบก็จะมี Playlist ที่ต่างกันไปให้เลือกฟังครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้แตะเสร็จสิ้น จากนี้ไปเราก็สามารถแตะค้างไว้บนตัวควบคุม Ambient Music ในหน้าจอล็อก แล้วฟังเสียงเพลงได้ทันที โดยการทำงานส่วนนี้ฟรีไม่ต้องมีการสมัครใช้บริการ Apple Music อะไรนะครับ สามารถเลื่อนสลับฟังเพลงได้ตามต้องการเลยครับ ในหน้าจอ Home เมื่อเราแตะไอคอนการตั้งค่า แตะปุ่ม Action เลื่อนไปยังตัวควบคุม แล้วแตะปุ่มเลือกตัวควบคุม ในรายการตัวควบคุมที่แสดงขึ้นมา เลื่อนไปยังตัวควบคุม Ambient Music แล้วแตะเลือกรายการที่ต้องการ ตอนนี้เราก็สามารถกดปุ่ม Action เพื่อเปิด Ambient Music ได้แล้วครับ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ เพราะในหน้าจอการตั้งค่านี้ด้านล่างสุด จะมีคำสั่งกำหนดค่าแสดงขึ้นมา เมื่อแตะเลือกเราสามารถเลือก Playlist ที่ต้องการได้ด้วย หรือจะเลือกจากคลังของเราก็สามารถทำได้เช่นกัน โดยแต่ละแบบก็จะมี Playlist ที่ต่างกันไปให้เลือกฟังครับ ในแอปรหัสผ่านหัวข้อรหัสยืนยัน ซึ่งจะแสดงรหัสที่มีช่วงเวลาหมดอายุสำหรับการล็อกอินบัญชีต่างๆ ในการอัปเดตเป็น iOS สิบแปดจุดสี่ ที่มุมบนขวาจะแสดงวงกลมระยะเวลาที่รหัสจะหมดอายุให้ทราบด้วยครับ เมื่อครบรอบก็จะสร้างชุดรหัสใหม่ขึ้นมาวนไปเรื่อยๆครับ ตามปกติแล้วในแอป Mail เมื่อเราลบอีเมลใดๆ อีเมลถัดไปจะแสดงขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ในการอัปเดตเป็น iOS สิบแปดจุดสี่ เราเลือกได้แล้วครับ ว่าจะให้แสดงอีเมลถัดไปหรือไม่ โดยในการตั้งค่าของแอป Mail Apple ได้เพิ่มคำสั่ง ลบหรือย้ายคำสั่งการทำงานข้อความเข้ามา เมื่อแตะเลือกเราสามารถเลือกได้ระหว่าง ดูข้อความถัดไป และไม่เลือกข้อความ ตามค่าเริ่มต้นคือดูข้อความถัดไป ซึ่งเป็นการทำงานปกตินั่นเองครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเลือกไม่เลือกข้อความ จากนั้นเราลองไปลบเมลกันครับ จะเห็นว่าเมื่อลบแล้วอีเมลถัดไปจะไม่แสดงขึ้นมาโดยอัตโนมัติแล้วครับ แต่จะย้อนกลับไปยังหน้าจอแสดงรายการอีเมลทั้งหมดแทน เพื่อนๆสามารถไปเลือกใช้ไปเลือกตั้งค่ากันได้ครับ ในการอัปเดตเป็น iOS สิบแปดจุดสี่ หนึ่งในความสามารถใหม่ที่มีประโยชน์และน่าใช้มาก ที่จะเปลี่ยนการค้นหาข้อมูลใน Safari ของเราไปตลอดกาล นั่นคือการเพิ่มการรองรับการค้นหาด้วย ChatGPT แทน Google หรือเครื่องมือค้นหาอื่นใน Safari ให้ได้ผลลัพธ์การค้นหาที่ดีกว่า มีประสิทธิภาพยิ่งกว่า การเปิดใช้งานก็ง่ายมาก ค้นหาข้อมูลได้สารพัด ตรงใจ ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆติดตั้งแอป ChatGPT ในเครื่องก่อนนะครับ ด้วยการเปิดแอป App Store แล้วดาวน์โหลดแอป ChatGPT มาติดตั้งในเครื่อง ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ จากนั้นเปิดแอป Safari ขึ้นมา แตะบนไอคอนทางด้านซ้ายในช่องสำหรับป้อนลิงก์ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะจัดการส่วนขยาย เพื่อนๆจะเห็นสวิตช์ ChatGPT ค้นหาแสดงขึ้นมา ให้แตะเลือกได้เลย แล้วแตะเสร็จสิ้น จากนั้นแตะบนหน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อปิดกรอบเมนูที่แสดงขึ้นมา เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปอยากค้นหาอะไรก็แตะในช่องป้อนลิงก์ด้านบน แล้วพิมพ์ข้อมูลการค้นหาที่ต้องการ แล้วแตะปุ่มไปบนคีย์บอร์ดหรือปุ่ม Go การค้นหาจะทำผ่าน ChatGPT ทันทีเลยครับ ได้คำตอบที่โดนใจ ตรงใจ ชัดเจน ตรงประเด็น กว่าการค้นหาผ่าน Google หรือเครื่องมือในการค้นหาอื่นๆเยอะเลยครับ ในหน้าจอนี้เพื่อนๆยังสามารถแตะเปิดเพื่อเปิดแอป ChatGPT ในกรณีที่เพื่อนๆสมัครใช้งาน ChatGPT เอาไว้ สามารถแตะลงชื่อเข้าใช้ จากนั้นป้อนชื่อและรหัสผ่าน เพื่อให้ใช้คุณสมบัติของ เอ ไอ ได้มากขึ้นได้ด้วยครับ เมื่อได้ผลลัพธ์ในการค้นหาแล้ว หากต้องการค้นหาอะไรเพิ่มเติม เพื่อนๆสามารถแตะในช่องค้นหาด้านล่างเพื่อค้นหาเพิ่มเติมได้เลยครับ หรือจะแตะในช่องสำหรับป้อนลิงก์แล้วพิมพ์ค้นหาก็ได้เช่นกัน เลือกใช้ได้ตามความสะดวกเลยครับ จากนี้ไปการค้นหาข้อมูลต่างๆบนเว็บจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพื่อนๆที่สนใจไปตั้งค่ากันได้ง่ายๆเลยนะครับ ในการอัปเดตเป็น iOS สิบแปดจุดสี่ Apple ได้เพิ่มหนึ่งในคุณสมบัติใหม่ที่มีประโยชน์มากใน Safari จากนี้ไปเปิดเว็บไหนเช็คได้ทันที เว็บไหนเชื่อมต่ออันตราย ควรปิดโดยด่วน ทำได้ง่ายๆ เช็คได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ในแอป Safari เมื่อเพื่อนๆเปิดไปยังเว็บใด แล้วอยากรู้ว่าเว็บนั้นๆ ปลอดภัยที่จะเชื่อมต่อหรือไม่ มีอันตรายไหม วิธีเช็คทำได้ง่ายมากครับ ด้วยการแตะไอคอนทางซ้ายมือในช่องป้อนที่อยู่เว็บ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะไอคอนรูปจุดสามจุด แล้วแตะคำสั่งรายละเอียดความปลอดภัยในการเชื่อมต่อ ซึ่งเป็นคำสั่งใหม่ที่เพิ่มเข้ามาใน iOS สิบแปดจุดสี่ ข้อมูลจะแสดงขึ้นมาให้ทราบทันทีเลยครับ ว่าเว็บนี้ปลอดภัยหรือไม่ ใบรับรองใช้งานได้หรือไม่ สามารถดูรายละเอียดใบรับรองต่างๆเพิ่มเติมได้ โดยจะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับใบรับรอง เพื่อให้เพื่อนๆมั่นใจได้ว่าเว็บไซต์นั้นมีการเชื่อมต่อที่ปลอดภัยและน่าเชื่อถือ ถ้าเจอเว็บไซต์ไหนมีการเชื่อมต่อที่ไม่ปลอดภัย ให้ออกจากเว็บนั้นๆ แล้วปิดโดยด่วนเลยครับ เพราะเว็บเหล่านั้นอาจจะพยายามหาวิธีใช้ช่องโหว่ด้านความปลอดภัย เพื่อแอบดูหรือขโมยข้อมูลส่วนตัวของเราได้ครับ จากนี้ไปสงสัยเว็บไหนเช็คกันได้ง่ายๆแล้วครับ ในแอป Safari เมื่อเราสร้างแท็บใหม่ แล้วแตะในช่องค้นหาด้านบน รายการประวัติการค้นหาจะแสดงขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เพื่อให้เราเลือกหรือดูรายการค้นหาก่อนหน้านี้ได้ หรือจะแตะคำสั่งล้างทั้งหมด เพื่อลบประวัติการค้นหาก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ใน iOS สิบแปดจุดสี่ เมื่อเราเปิดใช้คุณสมบัติการแตะด้านหลังเครื่อง สอง ครั้งหรือ สาม ครั้งเพื่อสั่งงานต่างๆ เมื่อเราแตะด้านหลังเครื่อง บนหน้าจอจะแสดงกรอบข้อความสถานะขึ้นมาบอกให้ทราบการทำงานด้วยครับ ในการใช้งาน iOS สิบแปดจุดสี่ หรือ iPadOS สิบแปดจุดสี่ กับ macOS สิบห้าจุดสี่ เราสามารถตั้งค่า Mac ด้วยการใช้ iPhone หรือ iPad ได้ด้วย ด้วยการใช้กล้องบน iPhone หรือ iPad ส่องไปบนสัญลักษณ์ที่แสดงบนหน้าจอ Mac เพื่อลงชื่อเข้าใช้บัญชี Apple ของเราได้ครับ ในการตั้งค่า iPhone เครื่องใหม่ หรือหลังจากที่รีเซ็ตล้างเครื่อง Apple ได้เพิ่มการตั้งค่าในหัวข้อ Age Range เพื่อเลือกช่วงอายุสำหรับคนที่ต้องการใช้ iPhone ข้อมูลนี้จะช่วยให้ iPhone สามารถเลือกการตั้งค่าการควบคุมโดยผู้ปกครอง และคุณสมบัติด้านความปลอดภัย เช่น ถ้าเลือก Child หรือเด็ก การตั้งค่าจะให้เลือกเชื่อมต่อบัญชีของครอบครัว เป็นต้น ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดที่ผมพบเพิ่มเติมใน iOS สิบแปดจุดสี่ Beta หนึ่ง เพื่อนๆที่อัปเดตแล้วใช้งานแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ เจอบั๊กอะไรกันบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมช่วยรวบรวมและส่ง feedback แจ้งให้ Apple ทราบเพื่อทำการแก้ไขต่อไป ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ